สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย็นนี้ได้กระเป๋าแล้วขอยังไม่ได้กระเป๋าก่อนแล้วสายพานมันบ่ทำงานนะคะพี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้ชมชมชมนะคะ เห็นบ่ มารอรับกระเป๋ากันนะจ๊ะสายพานมันเพิ่งวิ่งนะคะ มาชมก่อนเฮาอะ relax relax สักหน่อย มาถึงไทยแล้ว <laughs> นาริตะ สายบิน มาจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ รอกันเห็นปะ มาลำเดียวกันทั้งนั้นแหละพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะพี่น้องนี่ในนี้ได้แล้วในนี้ได้แล้วของในนี้ ไป ออกทางไหนนะทีเนี่ย ไป เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ โอ้ยปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะคะเนี่ย เดินคล่องแคล่วคล่องแคล่วแล้ว ทีนี้หาทางออกแล้วที่เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวพี่ซ้ายก็มาหับแล้ว เดี๋ยวพี่ชายเราก็มารับแล้วจ้ากำลังเดินทางมานะจ้า โอ้ยในนี้มา สนามบินนี่มีคนหับคนส่งนะคะมีพี่ซ้ายนะคะมารับมาส่งนะคะ ไปชมบรรยากาศในสนามบินนะคะสุวรรณภูมินะคะ ปึ๊บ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  ให้มาส้มให้มาส้มบรรยากาศนะจ๊ะ มาเห็นบ่ แต่ก่อนนี่บ่มีดอกร้านค้าอยู่ระหว่างตรงเนี้ยบ่มีดอกเดี๋ยวนี้มีอยู่ข้างในเลยนะร้านค้าเนี่ย แต่ก่อนบ่มีหรอกอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวนี้มี โอเคนะคะโอเคนะคะให้ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศสนามบินจ้า สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิจ้า <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว เอาล้อกระเป๋าก่อนตัวนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะออกข้างนอกตัวที่เนี่ย เดี๋ยวล้อออกก่อน โชคดียังมีเน็ตอยู่ด้วยนะพอได้เล่น ติดต่อได้ แน่เนาะ เขาบ่ต้องใส่คนเด้อค่ะ ใส่เครื่องทันสมัยบ่ จับบ่จับบ่ เออจับบ่ จับบ่นี่ จับจับ ไป ออกไปค่ะ เด้อเด้อเด้อ โอเคเด้อจะมีกันคลิปสั้นๆก่อน